เพราะว่ามันมีแต่ช้างน้อยเราอยู่ ไปข้างคนดู อาบน้ำก่อน
สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีช่องน้อง
วางวาง
Kaewta Family ทุกท่าน
เก็บเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ เก็บมาเก็บมาเก็บมา อาบน้ำก่อน
วันนี้ แก้วตาโอ้ อาบน้ำไปวันเกิดพี่ทองเพชรนะคะ ค่อยไปถ่ายใกล้ไม่ได้เว้ย
ห้อยอย่างนี้ว่าแม่ห้อยเหมือน
มันไม่ มัน มันหักลงอ่ะ มัน มันเห็นครึ่งหนึ่งอ่ะ
พี่มิ้นสายน้ำให้พ่อหนึ่ง
ยังไง
มันเห็นครึ่งหนึ่ง
มันเห็นครึ่งหนึ่งเพราะเพราะเราไม่ได้ปรับโฟกัสไง ปล่อยแล้วก็ปล่อยได้โฟกัสปุ๊บปล่อย
ไม่ได้กดนะเมื่อกี้
ก็นั่นแหละไม่ได้ไม่ได้กดเพราะว่าแม่ไม่ได้กดเพราะว่ามันล็อกโฟกัสไว้ที่เดิมแต่ถ้าแม่อยากปรับโฟกัสให้มันมาล็อกตัวไอ้แก้วกดข้างหลังนี้หรือไม่ก็หมุนในไอ้ตรง
กดข้างหลังนี่
โอ้ย
ปุ่มเนี้ย
แน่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 
เนี่ยไฟซ่าไฟซ่าอยากจะอาบไฟซ่าเอานั่งลงนั่งลง
เนี่ยเนี่ยหมุนหมุนปุ่มเนี้ยก็ได้เนี่ยเนี่ย
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง
เป็น
นั่งลงเลย
ไม่ค่อยอยากอาบน้ำแต่เช้าด้วยนะ
นั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลงดิ
ไม่ค่อยอยากอาบน้ำแต่เช้าด้วยนะ
นี่อาบน้ำดินั่งลงดิ
ไม่ค่อยอยากอาบแต่เช้าอ่ะพ่อ
นี่นั่งเลยนี่นี่ นั่งลงดิ ทำไม เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง หมุนไปไหนลูกนั่งลงดิเออเอาเออ
ก็บ่ค่อยอยากอาบแต่เช้าเนาะ
โอเคอ่ะไปสอบ
อืม
ขัดสีชวีวันอาบน้ำแร่แช่น้ำอุ่นเอาเลยครับ เอาเลยครับ อย่าอย่าเอาเลยนั่งดิ นั่งดินั่งดิ นั่งดินั่งลง นั่งลงนี่นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง เออนั่งลงเอาเออเอา เอา อาบน้ำหน่อย ไม่ไปซ้ำ
อืม เปิดเท่เลย
ไปสากับมด เอานะเอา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 
เอาออกมาใกล้ๆนี้สั่งสิกิน
เดี๋ยว เอาเอาหอมหอมเลยไปบ้านเขา เอา เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย
โอ้โอ้หมื่นหมื่นหมื่น
เอา
เอ้ยหมื่น
เอา บนนั่งกับบนนั่ง โอ้ยแต่ไม่แต่เลย นางอะไรนะแม่นางนพมาศป่ะนี่ พม่านน้อยพม่านน้อย
<laughs>
เทพี เทพีบ้านตะกลาง เทพีน้อย
อืมตีบีบัตตะก้างอย่างไรตีบีบัตตะก้างเขามีแต่ระดับ
เอากระรุ่นน้อยเนาะรุ่นต่อไปเนาะ บ่แม่นอันนั้นรุ่นใหญ่เนาะ เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ มานี่ เอาเนี่ย เอานะไปอาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวจะพาไปกินเลี้ยง เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แสบตาล้างตาก่อน ล้างหัวก่อนยันแสบ
เอาเนี่ย เอา นี่บาปพอแล้วเว้ย พออายุหลายเลยไหน เอาแล้ว เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาเอาเอา เอาคนสวย เอาแล้ว
ข้างบนข้างบน
มันล้างบ่หมดง่ายนี่ละ
ก็บอกว่าใส่น้อยๆมันเป็นฟองแห้ง เพิ่นเราก็ว่าน้อยๆ
เอา เอานะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดิไป ล้างยากมืด เอา เอา
<laughs> ตูดนี่ขนาดอันง่าพี่นพสองเลยแหละนี่
อืม ไป แล้ว เจอแล้วมายืนอยู่บน แท่น เอา แม่พา เอฟ ซี จับเขาไว้ดิ อยู่พา เอฟ ซี อยู่แก้วตาเนี่ย ถือตะขอด้วย
เอาทึกถือกล่องทึกจับสร้างเอา แก้วแก้วอย่าดื้อกับแม่เด้อแม่จับบ่อยู่ใดทึงมือถือกล่องตั้งแต่คอเกาะนี่
เอาให้รางวัลก่อน ให้รางวัลนิ่งๆแม่ไปเลย
ตะขออ่ะ
รางวัลคนเก่ง จะกินหลายได้ลูกไปบ้านเขาเนี่ยหนูกินบ่ได้นะ
<laughs> ไม่ต้องห่วง พอให้หยาแต่สาวมันก็ปองแต่สาวแล้วเนาะ
ตาได้คุณ
อาบน้ำให้ลูกจะได้อยู่ใต้ข้างคือจัง
โอ้ยเป็นอาบให้เด็กหน่อย สิอยู่ซื่อๆสิ อ่ะ
เอาเก็บตะกร้าเก็บตะกร้า
เก็บให้แม่ต้อย
ให้พ่อนั่นละ
มาผมอยู่เลย หนูอ่ะตรงวันข้าเก็บตะกร้า กินคำใหญ่หลายเด้อ มันตรำเฮ้ย หืม มาแล้วมา
ไม่ใส่ชุดบ่
เดี๋ยว เขาพวกเขาเตรียมแล้วบอ
แก้วปะปะปะเด้อปะเด้อ สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า พอไปอาบน้ำบ่
อืมอาบน้ำมาที่ไหน
เอาไปน้ำ
อ๋อ
เอาไปมัดพุ่นเด้อ
ยายไอ้ที่เขา เอา